ล่วงรถอ่ะใครล่วงรถแดกยากันเลยนะ
ง่ายๆแล้วมึงอยากให้เพื่อนฟื้นอ่ะมึงทำไงก็ได้ให้กูเล่นสบายที่สุด
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
ไอ้นี่อ่ะไอ้คนที่ตกรถแบบโดนเกี่ยวอ่ะพยายามเอาตัวเองให้รอดแล้วกลับมากรุ๊ปกับเพื่อนให้ทันก่อนนะอย่าฝืนเล่นตรงที่ตัวเองล่วงนะเว้ยน้อง พยายามเด้งตัวกินยาวงยาวิ่งกลับมา regroup กับเพื่อนก่อน มันเอามึงตายไม่ได้หรอกถ้ามึงไม่ไปยืนวัดกับมันตรงที่มึงหลุดอ่ะ
ไม่ได้มาทางนี้มันไปทางเส้นไฮเวย์คุก ไฮเวย์โรงพยาบาล พวกซุนก็เลื่อนไป หน้าเขา พวกซุนมันขับไปหน้าคุกเหมือนกันนะ
มาทำให้เราแหลกเปล่าเนี่ย
มัน BBC มันไม่ได้มาเส้นนี้อะลุงมันไม่ได้มาเส้นหน้า
บนสะพานอ่ะอันนั้นใช่ BBC ป่ะบนสะพานไฮเวย์อ่ะ
เอออันนั้นน่าใช่แหละเนิร์ดเพราะ601ถึงบ้าน LGR
มึงรีบมาเลยมึงรีบมาเลยมึงรีบมาเลย
มีสตินะเว้ยทุกคนมีสตินะเว้ย
คือมันก็มาหน้าคุกเหมือนกันนะมันมาเส้นนี้เนี่ยเส้นปั๊ม LGR นะ60สนุกนะจ๊ะ
ไหนอ่ะมันมายังอ๋อมันมาแล้วป่ะ
สะพานไฮเวย์พี่เซิร์ฟสะพานไฮเวย์
นั่นแหละ
ใครอยู่ข้างล่างอ่ะพวกมันอยู่ข้างล่างเหรอมันเซ็ตข้างล่างเหรอ
ไม่เห็นมีเลย
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วรอมัน take ก่อนดูก่อนใจเย็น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 เราตรงกังหันไว้กังหันไว้มันไม่น่าจะขึ้นมามันน่าจะ take
มาสติสติสติ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นเย็นใจเย็นได้อย่างที่พี่บอกจริงว่ามันเล่นป้ายเขียวมันยึดป้ายเขียว ใจเย็นใจเย็น ให้มัน take ไปให้มัน take ไป
เอาหน่อยทุกคนเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
มามีสติทุกคนนะเว้ยเต็มที่นะเว้ยเต็มที่นะเว้ยเต็มที่นะเว้ย
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วเล่นได้เลย
เราตรงไหนเซิร์ฟบอกจุดเพื่อน
เราก็เยอะเราก็เยอะ
บอกจุดเพื่อน
มันยิงเราปะมันเขา
ใช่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 
ใช่อย่านิ่งอย่านิ่งขยับนิดนึง
นิ่งนะเว้ยพวกเราอย่างนิ่งนะ มันขึ้นมายิงเรานะ
ยิงมันด้วยดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเราเล่นตรงป้ายเสาแรกเห็นป่ะเสาแรกฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อนเสาแรกตรงป้ายเราเห็นป่ะ
เห็นแล้ว
เอาไปไหนวะน่ะ ตรงมันอ่ะ มันไม่อยากเล่นตรงนี้เหรออยากเล่นตรงอื่นมึงแพ้ได้ตัด
ขึ้นมาบนได้
ได้
ขึ้นมาบน
มาเลย
กูจับตัวหลุดไหมกูจับตัวหลุดไหม
ไม่เอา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 
หน้าโปหน้าโปหน้าโป
ปื๊ดไปตามดิ
มันอยู่ไหน
หน้าโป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 
แล้วนึงไปกุ้มใจลองนี้ใจเย็นใจเย็น เอามั่ว ค่อยเล่นเดี๋ยวเรามั่วมันรวมกัน
หน้าโปหน้าโปมันรวมหน้าโปหน้าโปเลย
หน้าโป
ต้องจะรีบมานะก่อนที่มันจะขึ้นข้างบน
มันจะขึ้นตึกวะมันจะขึ้นตึกวะเอามามูมามูมามูมาเรามูมาเรื่อยๆนะตรงเลนขวานะเลนขวานะขับไปเรื่อยๆนะ
เตะแล้วขึ้นตึกได้ขึ้นตึกหน่อยนะเตะ
เลนขวามา
แต่ถ้าระยะไม่ถึง
ไม่ถ้าพี่ตีขึ้นตึกพี่ตีจะมาทะลุเอาศพบ้านเราไม่ได้เว้ย
ไอ้บ๊อบชอบขึ้น
ไม่ต้องห่วงพี่มีวิธีเล่นปล่อยเลย
โอเคโอเคโอเค
อยู่หน้าโฮมโปรมันหันหน้ามัน
มาดิมาตรงปั๊มจอดตรงปั๊มจอดตรงปั๊มจอดตรงปั๊ม มาก่อนมันอยู่เลนไหนเลนซ้ายเหรอ
เลนซ้ายเลนซ้ายเลนซ้ายหน้าโฮมโปรเลยหันหน้าเข้าเมืองหันหน้าเข้าเมืองชวนมันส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 วน
เราอยู่เลนนี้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 ปล่อยมันเราอยู่เลนนี้เราอยู่เลนนี้ใจเย็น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 มันอยู่เลนขวา
ยิงหน่อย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 
ฟังพี่เซิร์ฟฟังพี่เซิร์ฟ
ใจเย็นใจเย็น
ชิวทุกคนชิวชิว
หางยาวเกินดันขึ้นมาหน่อย ดันขึ้นมาหน่อยพี่อยู่ข้างบน
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
ดันไปหน่อยดันเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
โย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 
แบกเข้ามาแบกเข้ามา
ล่วงนะผมล่วงนะผมล่วงนะ
แบกเข้ามา
มันกระล่วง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 
มันนึงมันนึงขึ้นรถได้ป่ะใครตกรถ
มันล่วงนะ
ผม
ขึ้นรถเราอยู่ใต้เนินมึงดัน
เวทตกนะเวทตกนะเวทตกนะ
ดันขึ้นมานิดนึงรับเพื่อนรับเพื่อนรับเพื่อนใจเย็นดันขึ้นมานิดนึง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  นิดนึงดันขึ้นมาดันขึ้นมายืนไปยืนไป
ได้เจนได้เจนได้ชิวชิวชิว
เย็นเล่นช้าเล่นช้าเล่นช้า
มันไม่กล้าตีมันไม่กล้าตี
ดันขึ้นมาข้างหลังข้างหลังมันห่างยาวเกินดันขึ้นมาตรงรถแดงแดงดันขึ้นมาดิตรงขนาดปั๊มมาตรงขนาดปั๊มขนาดปั๊มดันขึ้นมา ดันขึ้นมาดันขึ้นมาดันขึ้นมาใจเย็นใจเย็น
ทำได้พวกมึงทำได้
มาเต็มที่ด้วยทุกคนเต็มที่ด้วยเต็มที่ด้วย
เย็นใจเย็นใจเย็นมันยังไม่ลงใจเย็น
คันเดียวนะ
กบฟ้ามันของมันยิงมันตกรถดี
ๆปลาล่วงอีกหนึ่งล่วงอีกหนึ่งล่วงอีกหนึ่ง
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นกูดูก่อนกูดูก่อน ใจเย็นมันก็เล่นช้าเหมือนกันมึงเล่นช้าใจเย็นเฮ้ยเราลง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 ตรงกลางตรงแดงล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 ง
ลงลงลงให้หมดดิลงให้หมด
ลงเล่นเล่นยืนยืนยืนโซนบ้านเราไว้ก่อนให้วิ่งมาให้วิ่งมาขึ้นมาได้ขึ้นมาได้ขึ้นมาได้รถได้ขึ้นมาได้รถ
เล่นหน่อย
อย่าเพิ่งแหลมบ๊อบน้องมันจะเล็งมือ
มา
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
ปากขวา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  มากับขวามาขวาเอามากับขวาเอามากับขวา
บ๊อบไปไล่
เร็ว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 
มากับขวาเอามากับขวาป้าย US ป้าย US ป้าย US ทางขวาเอา
เร็วเห็นรถกบกูว่ารถกบกูเนี่ยรถกบกูเอาขวามาเอาขวามาเอาขวามา
มาตบเพื่อนบอย
เฮ้ยเพื่อน
มาเร็ว
มันเอาไปแล้วมันเอาเพื่อนเราไปแล้ว
ฝั่งโฮมโปรฝั่งโฮมโปรได้ยินเป้า
เฮ้ยเพื่อนอยู่ตรงปั๊มนะเพื่อนอยู่หน้าปั๊มนะ
โปเลยเรา
เต่ามา
ปีไปสาม
ไหนพี่เนิร์ด
ตรงนี้ไปสามอุ้มศพหน่อย
ส่งมาไตบ้างไตบ้างไตบ้าง
มาเลนบ๊อบเล่นมาเลนยาวเลย
มาทางโปดูส่งมาทางโป
ฝั่งโฮมโปรฝั่งโฮมโปรกับขวา
โฮมโปฮัลโหล
เปิดแล้วเปิดวงแล้วเปิดวงแล้ว
ถึงส่งมาทางโฮมโปเลยเราโฮมโปเลยเรา
กลางบ้านเลยตะกลาง
ช่วยดิช่วยดิเพื่อนตามมาเพื่อนตามมาช่วยดิ
รอมึงเล่น
เพื่อนดี
กูเล่นตรงนี้เองกูเล่นแถวนี้เองบ๊อบไปไล่รถมันเล่นกับพี่ตีเลยบ๊อบ
ยิงตัวได้ไหม
ปิดเนินนะปิด
โฮมโปนะเล่นเราโฮมโป
กลับมา4ศพตอนนี้กลับมา5ศพตอนนี้กลับมา
เพิ่มเพิ่มมันหยิบเพิ่ม
เพื่อนมาหาตัวมา
ได้ได้
ตอนนี้กลับคอ
มันชุบตรงป้อมไฟมันชุบตรงป้อมไฟ
ตรงบ้านมันกัดตรงทางเข้าเมืองกัดทางเข้าเมือง
ได้ได้ได้วิ่งได้วิ่งได้
เรามาช่วยเรา
มันย้ายบ้าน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 
มันจะฮัลโหลมันจะฮัลโหลมันจะฮัลโหล
ตีอะไรมา
ต้องมีคนอยู่ช่วยเนิร์ดนะต้องมีคนอยู่ช่วยเนิร์ดนะ
ไปแล้วเราไหวแล้ว
ได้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 คืนได้ศพเพื่อน
เยอะมากเราได้ส่งเยอะมากเราได้ส่งเยอะมาก
ไปมาทะลุมาตัวนึงมาเล่นหน่อย
กำลังไปกำลังไปช่วยเนิร์ดกำลังไปช่วยเนิร์ด
อย่าเพิ่งด่า
ต้องกักศพเรามันทะลุมาต้องกักศพเรามัน
เดี๋ยวเฮ้ยเพื่อนอยู่นี่โหล
เฮ้ยมึงเอาไปกักหลังรถไฟได้ปะข้างล่างมันน่ะหลังรถไฟรถไฟไปกักหลังรถไฟด่วนเลยเร็ว
เพื่อนอยู่ข้างหลังตัวนึง
วิ่งมาวิ่งมาบ้านมันหลังบ้านมันหลังรถมันเร็ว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 ย้ายศพมาหน่อย
เฮ้ยใครอยู่ตรงนั้นน่ะดูเพื่อนให้หน่อยดูเพื่อนให้หน่อยดูเพื่อนให้หน่อย
ไอ้ทางรถไฟทางรถไฟ
ตรงกูโล่งอ่ะมึงไปเอาศพตรงนู้นดีกว่าหันหัวอีกว่าตายเฮ้ยมาชุบกูหน่อยดิฮัลโหลว่าตายสองชุบกูหน่อยดิเฮ้ยกูนอนอยู่เนี่ยโอ้เต๋เต๋เต๋
ตายไปเนี่ย
มึงน่าจะบอกเพื่อนนะไม่สนใจกูเลยเฮีย
โอ้เราจะโดนลุงไปครับไปคุมไฟหน่อยไปคุมไฟหน่อยไปคุมไฟหน่อย
เปิดแล้วเพื่อน
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
ได้ปะได้ปะ
ไม่มีรถนะไม่มีรถเล่น
ยิงมันดีคันดำอ่ะ
กินยาวิ่งนะกินยาวิ่งนะกินยาวิ่งนะ
มาปิดตรงโฮโปไอ้มาปิดตรงเราเราอยู่เต็มเลยมาปิดมาปิดมันเหลือน้อยแล้ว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 มาเล่นตรงเรามาเล่นตรงเรา
แล้วใจเย็นมือทำบ้านเหยียบศพเนี่ยนะบอกเพื่อน
เหยียบแล้ว
เหยียบโยเหยียบโย
เพื่อนเราคือแล้วอย่าประมาทนะอย่าประมาทนะ
ชนะแล้วชนะแล้วเหยียบศพ
สวยตรงรถไป
ชนะแล้ว
ตัวช่วยหน่อย
แปลรถแปลรถ
ธนูธนูธนูใจเย็น
ตัวตรงสี่ตัวตรง
คนที่ไม่เกี่ยวอย่าพูดคนที่ไม่เกี่ยวอย่าพูด
ยิงให้แล้วยิงให้แล้วยิงแล้ว
ใครอยู่บนรถขอมายิงหลังบ้านหน่อย
เดี๋ยวกูไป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 
ตรงหลังบ้านตามหลังบ้าน
แป๊บแป๊บนึงแป๊บนึงกูซ่อมรถอยู่
ใจเย็นใจเย็น
มากินกันมากินร้อยมันวิ่ง
ใจเย็นใจเย็นเราคืนแล้วเราคืนแล้ว
ชนะแล้วใจเย็นเอาตัว
ลุงไปเอาแม็กไปเอาแม็กให้ได้ลุงไปเอาแม็กให้ได้
ตัวเตะตัวเตะตัวเตะมันหนีแล้ว
ปั๊มสองตัวหน้าปั๊มสองตัว
มันหนีแล้วมันหนีแล้ว
วิ่งหน่อยตาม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 หน่อยวิ่งหลังปั๊มหลังปั๊มตัวนึง
ตายหมดตายหมดตายหมดมันหนีแล้วตายไม่หมด เอาเศษให้หมด
เฮ้ยกลัวแม็กให้กลัวแม็กให้เอาแม็กหน่อยเอาแม็กหน่อยเอาแม็กหน่อยบ๊อบไล่แบ็คเลยไล่แม็กเลยเฮ้ยผู้หญิงอยู่ข้างหลังนะผู้หญิงมาผู้หญิงก่อนมาผู้หญิงก่อน
มันเปิดหาขี้ยากเอาศพขึ้นขาดิเอาศพขึ้นขา
มันเปิดไปแล้วมันเปิดไป
เอาศพขึ้นขาไปเอาพี่รถ
ไม่แล้วตัวผู้หญิงไปไหนอะตัวผู้หญิงไปไหนตามอยู่ปะ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
อยู่ขวาอยู่ขวากำลังวิ่งไปตายยังไม่
ไม่เอาศพขึ้นคอเว้ยมันมีคนวิ่งมาไม่ได้เอาศพขึ้นขาได้แล้วเฮ้ยมาเอาศพขึ้นขามาเอาศพขึ้นขาคนที่ไม่ได้เกี่ยวอะ เอาศพขึ้นขาได้แล้ว
ฟังพี่แป๊บนึง BM สีเทารอเปิด EMP มันรอเปิด EMP มัน
ไม่มันเปิดไปแล้วมันเปิดไปแล้วมันเปิดไปแล้วถามน้องแล้วมันเปิดไปแล้ว
ระวังนะ
ไม่เรามีฮาคิเรามีฮาคิสบายชิว
ไปเอาศพขึ้นขาไปเอาศพขึ้นขาชนะแล้วพอแล้ว
ขอโทษนะพี่
ไอ้วะโยนให้เล่นหน้าคุกไม่เอาเล่นแมปอื่นมันจะมาสู้เฮียอะไรได้วะ
กระจายรถหน่อยนะเว้ย
กูสาอ่อนให้แล้วเนี่ย
ไม่พวกมันอยู่ไหนมึงตามแม็กอยู่ปะบ๊อบ
ศพไม่ผมรถผมเพิ่งซ่อมมาพี่ผมรถ
มันมีเจ็ตโก้ดำมาอยู่หลังปั๊มมาลงมันยิงผมอยู่อะ
ศพบ้านสองนะเว้ยมึงอุ้มไปหน่อยดิมึงอย่าวิ่งผ่านดิ
เป็นศพตรงบ้านเราด้วยนะ
ศพตรงหน้าปั๊มอะที่เราตักอะ
รอดไปประมาณ2 คน 3 คนนะ
เต่าเอาใช่ปะ
รอด
แล้วหมดแล้วศพหมดแล้วนะ
เจอพี่เซิร์ฟมา
เฮ้ยเอาเคสกระจายกันหน่อยนะระวัง EMP นะ
ที่มันเปิด
ตำรวจ19นะฟังนะตำรวจ19นะกูมีฮาคิไม่ต้องกลัวกูมีฮาคิกูมีฮาคิ
ตัวมาเจ็บตัว
ไปหน่อยนะเว้ยมึงเห็นศพมันอ่ะไอเตรียมสแตนบายหน่อย
ฝั่งบ้านเราคันนึงเอ้ย
ศพอยู่ตรง
เหลือศพหนึ่งนะพี่
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ไปเอาโตไปเอาโต
ตรงไอเนี่ย
แปลศพแปลศพ
หายว่าตูมตามรถกูหายไปไหนวะ
หน้าปั๊มมาพี่หน้างัดร้านนะพี่
โอเคโอเคอ๋อไปเอามา
กู
เอาย่างนับนานแล้ว
หนึ่งอย่าเพิ่งยังไม่พอ
ห่อไปแล้วเพื่อนห่อแล้วห่อเลยห่อเลยห่อ
เลยเลยไม่ต้องรอ
ผมมือว่างคนนึงนะครับ
ไอ้ยอดมึงไปเอาให้ตีไอ้ยอดไปเอาที่ตี
พี่ตี
ไอ้ตีอยู่หน้าปั๊ม
เมมได้เมมนะตำรวจ
เจ๊โก้อยู่หลังปั๊มเจ๊โก้อยู่หลังปั๊มยิงให้หน่อย
อย่ามานะตำรวจ
พี่ตีพี่ตีเอาเลยพี่ตีเอาเลยพี่ตีไล่เลยพี่
ไหนไหนเจ๊โก้อยู่ไหน
หลังปั๊มมาลุง หลังกันร้านนะ
เฮ้ยเล่นดีๆมาตินมีศพป่ะมาตินมีใช่ไหม
กลับบ้านพี่จะถึงแล้ว
เอากลับบ้าน เฮ้ยรับเพื่อนนี้เพื่อนตกรถเพื่อนตกรถคนนึงใครตกรถอ่ะรับนี้มันยิงเพื่อนเราอยู่กินยาไม่เอามียา
อยู่ไหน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 
คือแล้วคือแล้วผมช่วยแล้วผมช่วยแล้ว
ศพหลุดศพหลุดคนนึงศพหลุดศพหลุดหน้าปั๊ม
ตก
เฮ้ยข้ามนี่เฮ้ยตกมันข้ามไม่ได้แล้วไอ้กูตีตีมันนี่ตีมันนี่
เจอพี่ไอ้ตรงข้างปั๊ม
มึงอย่าลง
ไม่กูศพเพื่อนหลุด
ชวนกลับมาลุงกลับมา
อันศพเพื่อนหลุดมึงแจ้งเองนะศพหลุดอ่ะ
ยิงให้เพื่อนยิงให้เพื่อนยิงให้เพื่อนดิไอ้มึงเล่นเดี๋ยวกูยิงให้ยิงดิ
มาเนี่ยกูได้กูนึงเนี่ย
ไหนอยู่ไหนบ๊อบไหน
เนี่ยหลังผมเนี่ยพี่
เห็นแล้ว
ไปเติมนี้ไปเติมนี้ไปเติมนี้ไปเอาศพเพื่อนนี้เอาให้ชนะเลยไปเดียวอ่ะศพใครหลุดมาเนี่ย
ศพหลุดมันแจ้งได้ศพหลุดมันแจ้ง
เออศพหลุดศพหลุดศพหลุด
แจ้งได้แจ้งได้แจ้ง
บ๊อบยิงหน่อยบ๊อบ
หรือเปล่าพี่
บ๊อบยิงหน่อยไล่ยิงหน่อยไล่ยิงหน่อยไล่ยิงหน่อย
พี่บ๊อบข้างไหนพี่บ๊อบ
นี่ไงนี่ไง
นี่ไงสีเทานี่ไงสีเทานี่ไงกูเองเดี๋ยวกูไล่เองกูเอาให้
รถกูจะพังนะรถกูจะพังนะ
ไม่เงี้ยชนวะไม่เป็นไรมันยางมันแตกแล้วยังไงกูทันกูเร็วกว่า
เฮ้ยศพหลุดอ่ะใครศพหลุดอ่ะมาดูดีๆดิ อยู่ไหนเนวเนวอยู่ไหน
ฟังเนวหน่อย
เขาตีลิงแหละ
ผมเจอตำรวจ
มันอยู่ข้างหลังนะ
หนีให้ได้แค่พวกมันคันเดียวเอง
ชนแล้ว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 นะคุกนะคุก
เออกำลังไปกำลังไปกำลังไป
ล่วงล่วงล่วงกูนัดเดียวกูให้นัด
เฮ้ยศพ
ให้นัดเดียว
พี่ตีรับ
โคมเฮียโคม
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้ยขอคนมาซ้ำหน่อยขอคนมาซ้ำ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
มาเชียร์ซ้ำหน่อยเนี่ยมันนอนตรงขอบเนี่ยมาเจียกันแล้วนะมาเจียกันนะมาเจียกันนะ
อันนี้ตัวมึน
กูชนรถมันอยู่กูชนรถมันอยู่นะ
ตัวมึนอันนี้ตัวมึนอันนี้ตัวมึน
กันแล้ว
อันนี้ตัวมึนอันนี้ตัว
โง่จัด
ตำรวจแถวบ้านเสาร์อาทิตย์นะพี่อย่ามานะ
กูได้แล้วศพหนึ่งไอ้ศพหลุดอ่ะเยอะนะเพื่อนศพหลุดเยอะนะมึงแจ้งด้วยดิเฮ้ยศพหลุดอ่ะ ศพหลุดเยอะเฮียมึงแจ้งหน่อย
แจ้งนายกหน่อยแจ้งนายกหน่อย
กูเห็นสองเคสเลยมึงดูที่มือหน่อย
เปิด ticket ดิมันต้องเปิด ticket ไปห้อง story แล้วเปิด ticket
เจอของมึงอยู่ตรงไหนเนี่ยพี่เดิมใหม่ตรงทางแยกอะ
ใครศพหลุดกูขอเสียงดิเฮ้ยเฮ้ยมันเข้ามาตัวหนึ่งนะมันเข้ามาตัวหนึ่งนะมันแคสตัวหนึ่งนะที่เดิมบ๊อบที่เดิมที่เดิมที่ไฟอ่ะไม่ที่ไฟแรกที่ไฟแรกที่ไฟแรก
โอเคโอเคโอเคกำลังไป
ไปเล่นไม่ได้ศพผมหลุดผมต้องรอที่
ไหนอะ
ที่ไฟแรกเลยยืนเลยตียืนอยู่เลยอยู่ฝั่งขวาเลนขวา ที่ไฟแรกอ่ะที่เราไฟกันอ่ะ
นี่เนี่ยมาแล้วเนี่ยตำรวจมาเนี่ย